เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โห วันนี้ดูเมฆเยอะหน่อยนะคะ แต่หวังว่าฝนจะไม่ตกก็เป็นช่วงเวลาของจดหมายน้องๆมวลมหาประชาเด็กที่เขียนมาเป็นกำลังใจให้ลุงกำนันและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านค่ะ เริ่มจากฉบับแรกเลยนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัทรดนัย ชื่อเล่นน้องไทเกอร์ ผมรอลุงกำนันมาตั้งนานแล้วครับ คุณแม่ผมอนุญาตให้ผมเอาเงินที่ผมหยอดกระปุกของผม เป็นจำนวนห้าร้อยบาท ลุงกำนันสู้ๆนะครับ ผมอายุสามขวบครึ่ง ผมขอเอาใจช่วยลุงกำนันและทุกๆคนต่อสู้ความไม่ถูกต้องครับ รักลุงกำนันผมเป็นคนพัทลุงครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ น้องไทเกอร์ นี่เห็นแต่สอรสชอบออกแถลงการฉบับนู้นฉบับนี้นะคะ ที่จริงเขาน่าจะฟังจดหมายจากเด็กๆของเราบ้างนะคะ ว่าเด็กๆอนาคตของชาติเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้นะคะ คุณยิ่งลักษณ์ฟังบ้างก็จะดีนะคะ ถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณอาจจะหนาวเหมือนกันค่ะ ว่าน้องๆเขามีอะไรต้องพูดเกี่ยวกับคุณบ้างค่ะ ฉบับที่สองเลยนะคะ ถึงลุงกำนันสุเทพ หนูชื่อเด็กชายปูนกับเด็กชายปั้น เป็นพี่น้องฝาแฝด ตอนนี้หนูอายุเก้าเดือนกว่า สงสัยคุณพ่อคุณแม่เขียนให้นะคะ คุณพ่อพาหนูตามเชียร์คุณลุงกำนันมาหลายครั้งแล้ว วันนี้ดีใจมากที่คุณลุงกำนันมาที่บางคอแหลมแถวบ้านหนู คุณพ่อเลยพาหนูออกมาเชียร์คุณลุงกำนันและมอบเงินช่วย สองพัน บาทค่ะ คุณพ่อหนูเอาใจช่วยลุงกำนันต่อสู้กับระบอบทักษิณ พี่ดูใบน้องดูโง่ <laughs> ให้สิ้นซากจากแผ่นดินไทย คุณพ่อเชื่อมั่นว่าความดีย่อมชนะความชั่ว ธรรมะย่อมชนะอาธรรม กปปส.กับมวลมหาประชาชน ย่อมกำจัดระบอบทักษิณที่ชั่วร้ายกัดกินประเทศไทยมานานได้อย่างแน่นอนครับ รักลุงกำนันและกปปส.ทุกๆท่าน น้องปูนกับน้องปั้นและคุณพ่อค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ขนาดแค่เก้าเดือนนะคะ จดหมายถึงลุงกำนัน หนูชื่อเด็กหญิงสศิการ ชื่อเล่นชื่อสสิ วันนี้หนูจะคอยเชียร์ลุงกำนันที่หน้าจอโทรทัศน์ ลุงกำนันไล่นางดอกไม้ออกไปเลยนะคะ หนูกับน้องจะคอยเป็นกำลังใจให้ลุงกำนันชนะนะคะ ลุงกำนันสู้ตายนะคะ หนูขอบริจาคช่วยลุงกำนันสองร้อยบาท ส่วนน้องของหนูอีกสองร้อยเป็นสี่ร้อยบาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณดอกไม้ เพราะคุณคนเดียวที่ทำให้วุ่นวาย คุณดอกไม้เป็นคนหรือไม่ ช่วยบอกหนูหน่อยสิ ถ้าคุณเป็นคน คุณต้องออกจากประเทศไทย เพราะประชาชนไม่ต้องการคุณอีกแล้ว หนูต้องการให้ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง หนูหุ้นกับลุงกำนันหกร้อยบาทจากเคียงสิริ อย่าลืมอ่านจดหมายให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้มีทำป้ายมาให้ด้วยค่ะ กำนันสู้ๆ ช่วยเงิน สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทจากอาม่ามวลมหาประชาชน อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้จากอาม่านะคะ ไม่ ไม่ใช่ อาม่าอายุ แปดสิบสี่ ปีค่ะ เฝ้าดูลุงกำนันทุกวันทาง ทางทีวีตั้งแต่เช้าจนนอน อาม่าเห็นลุงกำนันต่อสู้มากมากที่สุด อาม่าอยากขอบคุณลุงกำนันและผู้ใหญ่บ้านและทุกๆคนที่ทำหน้าที่ตอบแทน อาม่าและพวกเราชาวไทยทุกคนรักลุงกำนันและทุกคนมากๆ ขอให้สู้สู้สู้เอาชนะให้คนไทยที่ดีๆและประเทศนะ จากอาม่ามวลมหาประชาชนค่ะ ถึงลุงกำนันสุเทพ จากเป้ ขอให้ลุงกำนันสู้ๆครับ ผมจะช่วยลบล้างระบอบทักษิณและไม่ยอมแพ้ครับ ผมเรียนอยู่เยียตรีเยียสามอายุแปดขวบ ผมขอฝากเงินพวกนี้ไปสู้ต่อไปครับ ห้าพัน บาทครับ ลุงกำนันสู้ๆ ผมจะโตไปไม่โกงครับ ขอบคุณมากค่ะน้องเปเป้ อันนี้มีมีรูปลุงกำนันติดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีธงชาติอีกด้วย สวัสดีค่ะ ตากำนัน หนูชื่อเด็กหญิงสุรัตวดีภาคอารี และน้องชื่อว่าเด็กหญิงสิริธิดาภาคอารี หนูอยู่ชั้นป สาม น้องอายุสี่ขวบ หนูชอบตากำนันและคุณอาอัญชลีค่ะ ตากำนันคะ หนูเคยไปสวนลุมแล้วค่ะ แต่ไม่ได้เจอกับตากำนันกับคุณอาอัญชลี แต่หนูอยากเจอตากำนันกับคุณอาอัญชลีและแกนนำกปปสทุกๆท่านเลยค่ะ ตากำนันรู้ไหมว่าหนูไม่ชอบนางดอกงิ้วและคางคก เพราะมันโกงบ้านเมืองและโง่มากเลย ตากำนันอย่าลืมไล่คุณดอกงิ้วและไอ้คางคกนะคะ สู้เข้าไปอย่าได้ถอยพวกเราคอยเอาใจช่วยอยู่ค่ะ หนูกับน้องขอฝากเงินมาร่วมด้วยสองร้อยบาทค่ะ จากเด็กไทยหัวใจรักชาติ หนูอยู่ที่สุราษฎร์ธานี มาเรียนที่นครศรีธรรมราช ปิดเทอม หนูมาเที่ยวที่กรุงเทพกับคุณย่า หนูพักใกล้กระทรวงการคลังค่ะ จากน้องพิงค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องพิงค์จากสุราษฎร์ธานีนะคะ และฉบับสุดท้ายของวันนี้นะคะ ลุงสุเทพครับ มา มาช้าแต่ดีกว่าไม่มานะครับ ขอให้ลุงสุเทพแข็งแรง สมบูรณ์ เพื่อจะได้ต่อสู้กับนายกขี้โกง ลุงครับ ช่วยเอาไม้กวาดขยะกวาดเอาไปทิ้งให้ปลาปิรันย่ากินเสียทีนะครับ เพราะสองปีนี้บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟแล้ว คุณลุงครับ ยายให้ผมเขียน ยายเจ็บมือ ยายได้ส่งเงินช่วยลุงมาหนึ่งหมื่นบาทให้ลุงสู้อย่าได้ถอยนะครับ ที่บ้านผมเอาใจช่วยลุงนะครับ คุณตามาไม่ได้เพราะอายุ แปดสิบห้า ส่วนคุณยายก็ เจ็ดสิบเก้า ผมแปดขวบครับ แม่ทำงานตัวเป็นเกลียวส่วนพ่อหายหน้าไปห้าปีแล้วครับ พ่อบอกว่าถึงเวลาแล้วจะมาไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ โผล่หน้ามาที่ที่เวทีลุงกำนันบ้างไหมครับ พ่อผมชื่อประวิตร แต่ผมขอเป็นกำลังใจให้ลุงกำนันและพี่น้องมวลมหาประชาชนสู้ๆต่อไปนะครับ คุณทักษิณอยู่ทำไมให้หนักแผ่นดิน บ้านเมืองเสียหายยังไม่พอใจคุณอีกเหรอ จาก น้องโอ๊บกับป้ายานีจากสุราษฎร์ธานีถึงเวทีสวนลุมค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องๆมวลมหาประชาเด็กทุกๆท่าน ที่ยังคอยเขียนจดหมายมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องมวลมหาประชาชนและลุงกำนัน เพราะว่า ทุกวันนี้นะคะ เราก็สู้สู้มาเป็นเวลาจะครึ่งปีแล้ว แต่พวกเราก็ยังสู้ไม่ถอย เพราะพวกเรามีเป้าหมายเดียวกัน และมีหัวใจรักชาติเหมือนกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเหตุผลที่เราสู้ไม่ถอย และเราก็ได้เห็นแล้วว่าเด็กๆผู้บริสุทธิ์ทั้งหลาย ผู้ที่ยังมีจิตใจที่บริสุทธิ์ขาวสะอาด เขายังดูออกเลยว่า ผิดชอบชั่วดีเป็นยังไง และคนอย่างคุณยิ่งลักษณ์และคนในระบอบทักษิณทำไมคุณยังไม่รู้ตัวอีกคะ ถึงเวลาที่คุณน่าจะเปิดทางให้ประเทศชาติได้มีโอกาสปฏิรูปอย่างแท้จริง หยุดและเลิกเห็นแก่ตัวเถอะค่ะ เห็นถึงอนาคตของน้องๆ อนาคตของลูกหลานเราทุกคน อนาคตของชาติบ้านเมืองของเรา แต่พวกเราอย่าได้ท้อพ่อแม่พี่น้อง สู้ไปด้วยกันค่ะ สู้ไปจนชัยชนะเป็นของประเทศชาติและประชาชนค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ